Huawei FreeBuds 4 หูฟัง True Wireless แบบ Earbud ไม่มีจุกอุดหู แต่มีระบบตัดเสียงรบกวน Open Fit Active Noise Cancellation เกิดเป็นนักรีวิว ต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ ช่วงนี้จะรีวิวหูฟังบ่อยและเยอะหน่อยนะครับ เนื่องจากมีหลายยี่ห้อหลายรุ่นที่เขาเปิดตัวออกมานะครับ ข้อดีก็คือถ้ามาถึงมือผมนะครับ ผมก็จะทำการทดสอบแล้วก็รีวิวฟังก์ชันต่างๆ คุณภาพเสียง แล้วก็บอกเล่าให้คุณผู้ชมฟังในรีวิวนะครับ เพื่อที่จะได้ตัดสินใจกันง่ายขึ้นว่าจะเลือกซื้อหูฟังตัวไหนดี มีทั้งหลายรุ่นหลายแบบหลายลักษณะ ซึ่งแต่ละอย่างก็จะแตกต่างกันอยู่แล้ว ที่อยู่ในมือผมวันนี้นะครับเป็น Huawei True Wireless ตัวใหม่ล่าสุดนี่คือ FreeBuds 4 ครับ หลายคนอาจจะงงบอกอู Huawei มีหูฟัง True Wireless หลายรุ่นมาก ก่อนหน้านี้ที่เคยรีวิวก็ FreeBuds 3 มีรุ่น FreeBuds 4i ด้วยนะ มีตัวท้ายตัว i แล้วตัวนี้ก็ตัว 4 เฉยๆ แล้วยังมีรุ่น FreeBuds Pro อีกมี FreeBuds Studio อีก โอ้โห หลายคนก็จะงงว่าเอ๊ะเขาแบ่งรุ่นกันยังไงนะครับ ผมแบ่งให้ฟังคร่าวๆ เอาเฉพาะรุ่น 4 อย่าง Huawei FreeBuds 4i เนี่ยก็จะเป็นหูฟัง True Wireless รุ่นราคาประหยัดนะครับ ตัวนั้นน่าจะประมาณแบบพันกว่าบาท 2,000 ใช่ไหมเป็นรุ่นราคาแบบเริ่มต้น ตัวนั้นก็จะสเปคประมาณหนึ่งนะฮะเหมาะสำหรับคนที่อยากได้หูฟังในราคาที่ไม่แพง ส่วนตัวนี้จะเป็นรุ่นกลางขึ้นมาครับ FreeBuds 4 ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นกลางๆ ถ้าคุณอยากจะก้าวข้ามรุ่นนี้ไปค่อยไปเป็น FreeBuds Pro รุ่นนั้นก็จะได้คุณภาพแบบระดับ high-end ไปเลย แต่ตัวนี้เป็นรุ่นกลางๆ ที่มีคุณสมบัติที่น่าสนใจไปดูpack shot กันก่อน จุดเด่นเรื่องแรกของ Huawei FreeBuds 4 นะครับ ก็คือเรื่องของ Air Like Comfort อันนี้เป็นคอนเซปต์ที่ทาง Huawei ตั้งเอาไว้นะครับ บอกว่าใส่แล้วเบาสบายเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลย เหมือนใส่อากาศ เป็นหูฟังเกสโนวาหรือเปล่าไม่รู้ ใส่เหมือนไม่ใส่ <laughs> เนื่องจากตัวหูฟังเขานะครับ เป็นแบบ earbud นะตอนนี้ True Wireless ในท้องตลาดเนี่ยจะมุ่งหน้าไปทางกึ่ง in ear ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะมีบางคนที่ไม่ชอบหูฟังแบบกึ่ง in ear เพราะว่าหูฟังแบบนั้นนะครับมันจะเป็นจุกที่อุดเข้าไปในหูเราบางทีใส่แล้วรู้สึกอึดอัดไม่สบายนะครับแล้วก็รู้สึกว่าไม่สามารถเปิดรับเสียงภายนอกได้โดยง่าย ก็จะมีคนที่ไม่ชอบแบบนั้น ตัวนี้เนี่ยเป็น earbud เลยใครไม่ชอบกึ่ง in-ear นะคุณต้องมาดูหูฟังตัวนี้เลย คือใส่สบายมากๆ แล้วที่เขาบอกว่า Air Like Comfort ก็คือมันเบาครับ หูฟังข้างหนึ่งเนี่ยมีน้ำหนักเบาเพียงแค่ 4.1 กรัม ใส่เข้าไปเนี่ยเหมือนไม่ได้ใส่อะไรจริงๆ แล้วก็ไม่อึดอัดรู้สึกแบบว่าใส่ไปเพลินๆสักพักหนึ่งเอ๊ะหูฟังยังอยู่หรือเปล่าต้องเอามือมาแตะๆไว้ <laughs> ไม่รู้ว่าหล่นหายไปหรือยังแต่ไม่หล่นเขาออกแบบดีเข้ากับร่องหูดีมากแล้วก็สีสันก็สวยงามนี่อย่างตัวนี้นะฮะเป็นสี silver โอ้โหส่วนใหญ่หูฟังในท้องตลาดก็จะมีสีขาวสีดำสีแดงสีน้ำเงินอะไรก็ว่ากันไปตัวนี้เป็นสี silver พอเปิดตลับออกมาตัวหูฟังเนี่ยเป็นโครเมียมเลยครับวาววับเลยเงาแวบน่าใช้มากๆนะผมชอบสีนี้เป็นการส่วนตัวเลยคือรูปทรงและสีสวยมากๆนะครับแล้วก็มีก้านลงมาไอ้ประโยชน์ของก้านตรงนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยให้ตัวไมโครโฟนเนี่ยมันยื่นลงมาแล้วรับเสียงเราได้ดีขึ้นแล้วนะครับตัวก้านตัวนี้ยังสามารถสั่งงานได้หลายรูปแบบด้วยคุณจะแตะหรือแตะค้างแล้วก็สามารถสั่งเพิ่มลด volume เสียงโดยการลูดขึ้นลงได้ด้วย โหคือมีประโยชน์นะครับการเป็นหูฟังทรงก้านแบบนี้นะครับแล้วตัวสเปคของหูฟังก็น่าสนใจตัว driver ที่เขาใช้นะครับตัวนี้เป็น driver ขนาดใหญ่ 14.3 มิลลิเมตร คือเขาต้องออกแบบให้มันคำนวณเผื่อนิดนึงเพราะว่าหูฟังแบบ earbud เนี่ยมันจะไม่แนบแน่นกับใบหูของเรามากใช่ไหมครับเสียงที่ได้เนี่ยอาจจะมีเล็ดลอดออกไปภายนอกบ้างเพราะฉะนั้น driver ต้องใหญ่เพื่อขับกำลังเสียงให้ได้เต็มที่ก่อนแล้ว HUAWEI เลือกใช้ driver นะครับเป็น Dynamic Driver แบบคุณภาพสูงเลยที่เขาเรียกว่า LCP Driver LCP ย่อมาจาก Liquid Crystal Diaphragm นะคือแผ่น Diaphragm เนี่ยจะเป็น Liquid Crystal ซึ่งบางมากๆแล้วก็มีความแข็งแรงสามารถพลิ้วไหวสร้างเสียงได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยทีเดียวนะครับพอใช้ Driver เป็น LCP Driver นะครับตัวนี้ก็จะให้เสียงที่หนักแน่นมากนะครับแล้วลักษณะเสียงของ HUAWEI เนี่ยเขาจะเป็นหูฟังที่ค่อนข้างจะ color อยู่แล้วคือปรับแต่งเสียงมาให้เราเลยไม่ว่าเราจะฟังเพลงแนวไหนก็ตามนะครับเสียงเบสมาเต็มนะฮะเสียงกลางพุ่งเด่นเสียงใสนี่โปร่งมาเลยเดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันดูครับ ลองฟังเสียงดูแล้วนะครับเบาสบายนะครับอันดับแรกคือใส่สบายมากๆแล้วเสียงที่ได้เนี่ยจาก driver ตัว 14.3 มิลลิเมตรตัวนี้ LCP Driver นะครับเสียงดีถ้าคนที่ชื่นชอบหูฟังแบบ earbud ไม่ได้ชอบแบบ in-ear จุกเข้าไปนะคุณจะต้องชอบหูฟังตัวนี้เพราะว่าเขาตอบสนองและแก้ปัญหาของหูฟัง earbud ให้คุณได้หมดเลยรวมไปถึงเรื่องของ noise cancelling ด้วยนี่ตัดเสียงรบกวนหูฟัง earbud โดยทั่วๆไปไม่มีระบบตัดเสียงรบกวนนะครับมีเพียงHUAWEIเท่านั้นที่ทำได้ใน FreeBuds 4 ตัวนี้นะครับก็เป็นระบบ Open Fit Active Noise Cancellation ซึ่งเป็นเวอร์ชัน 2.0 แล้วครับเราสามารถเลือกปรับระดับของการตัดเสียงรบกวนได้นี่โดยที่ไม่ต้องมีจุดอุดหู เขาจะมี 2 โหมดให้ปรับนะครับในโหมดของ Active Noise Cancelling ตัวนี้นะครับ นั่นก็คือ General General นี่สำหรับในสถานที่ที่มีเสียงรบกวนเยอะมากๆนะครับ มี noise เยอะมากๆ เปิด General แต่ถ้าคุณอยู่ในที่ที่ค่อนข้างเงียบอยู่แล้วนะครับ คุณก็ผลักไปเป็นโหมด Cozy การปรับระดับตัดเสียงรบกวนเขาก็จะเบาสบายมากยิ่งขึ้น หาได้ยากนะครับ ถ้าใครอยากได้หูฟังแบบ earbud แล้วอยากได้ noise cancelling ด้วย ผมว่าในท้องตลาดแทบไม่มีตัวเลือกต้องเป็น Huawei FreeBuds เท่านั้น แล้วทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของเทคโนโลยีที่ใช้เชื่อมต่อ ตัวนี้ก็ใช้ Bluetooth 5.2 นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของ Bluetooth แล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้อย่างรวดเร็วนะครับ Connect ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ให้เสียงที่ดี และมีอัตราการใช้แบตเตอรี่ที่ยาวนาน เพราะว่า 5.2 เนี่ย Bluetooth เขาจะกินไฟน้อยมากๆ รุ่นนี้นะครับเปิด Active Noise Cancelling นะครับ ตัวหูฟังเองจะใช้งานได้ 2.5 ชั่วโมง แล้วกลับมาชาร์จที่เคสได้อีก 14 ชั่วโมง ถ้าปิด Noise Cancelling ตัวหูฟังจะใช้ได้ 4 ชั่วโมง แล้วชาร์จรวมทั้งเคสได้รวมเป็น 22 ชั่วโมง เลือกเอาครับตามใช้งานคุณอาจจะไม่ได้เปิด Noise Cancelling ทั้งวันก็ได้ แล้วก็เรื่องของไมโครโฟนนะครับ
Okay.
ตัวนี้ก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับ ไมโครโฟนที่ยื่นออกมาเนี่ยเขาจะสามารถใช้งานได้ 2 ลักษณะ เขาจะมีโหมด 2 โหมดก็คือโหมด surrounding mode surrounding mode ก็คือถ้าคุณอยากจะเปิดรับเสียงภายนอกเพื่อเอาบรรยากาศเข้ามาด้วย ก็จะได้เสียงที่มีบรรยากาศเข้ามาด้วย กับโหมด voice mode แต่ถ้าเป็น voice mode ก็จะโฟกัสเฉพาะ voice เลยตัดเสียงภายนอกนะครับ แล้วทำให้เสียงพูดของคุณนั้นคมชัดมากยิ่งขึ้น มี 2 โหมดให้เลือกเลยนะครับ ถือว่าน่าสนใจ เรื่องของการเชื่อมต่อยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ หูฟัง Huawei FreeBuds 4 ตัวนี้สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้ 2 อุปกรณ์พร้อมกัน จะเป็นมือถือ 2 เครื่อง หรือจะเป็นคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตมือถือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเชื่อมต่อพร้อมกันได้ 2 เครื่อง แล้วคุณสามารถสวิตช์การทำงาน สมมติคุณทำงานอยู่บนโน้ตบุ๊กด้วย แล้วมีมือถือเครื่องหนึ่งเปิดเพลงด้วย คุณก็ทำงานไปด้วยสลับโหมดเลยที่ใช้หูฟังตัวเดียวกัน สลับกันไปสลับกันมา 2 อุปกรณ์ได้อย่างรวดเร็วนะฮะสะดวกมากๆ แอปที่ทำงานกับเขาก็คือแอป Huawei AI Life มีทั้งบน Play Store แล้วก็บน iOS ข้อดีคือเมื่อก่อนเนี่ยตอนรุ่นเก่าๆเนาะจะยังไม่มีแอปบน iOS ต้องไป Connect บน Play Store อย่างเดียว ตอนนี้บน iOS มีแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ใครใช้ iPhone ก็สามารถใช้หูฟังตัวนี้ได้นะครับ นี่คือข้อดีของเขาเลย ราคาครับ ราคาของ Huawei FreeBuds 4 เนื่องจากผมรีวิวก่อนที่เขาจะเปิดตัว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาเปิดตัวเสร็จเรียบร้อย จะใส่ราคาและช่องทางการจำหน่ายไว้ให้ใน description ด้านล่าง วันนี้ขอบคุณ HUAWEI ด้วยครับ ใครอยากได้หูฟัง earbud ที่มี noise cancelling ต้องตัวนี้เลย FreeBuds 4 ครับ